สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเช้านี้ค่ะ เช้านี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายนค่ะ ใช่ไหม 11 เนาะ อากาศดีมากเลยค่ะ โอ้ไม่ได้เอา GoPro มาเนาะ ถ้า GoPro จะเก็บภาพได้กว้างกว่า แม่บ้านว่าจะไปถ่ายรูปต้นถั่วแม่บ้าน <laughs> เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เป็นวันพักผ่อนที่ดีของเพื่อนๆทุกคนหรือเปล่าคะ ที่ออสเตรเลียวันนี้อากาศดีหลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะคะ เมื่อวานค่ะ วันนี้ยังแจ่มเลยค่ะอากาศ <laughs> แต่ก็ยังมีเมฆนิดหน่อยเป็นไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะคะ แต่ก็อากาศดีค่ะ สดชื่น เดี๋ยวพาไปดูป่าดงพงพีของแม่บ้านฝั่งนี้ค่ะ วันนี้ใช้กล้องตัวใหญ่นิกอนถ่ายนะคะ ก็แม่บ้านไม่ค่อยได้เล่นกล้องตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำงานยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดู ลองดูเนาะ อันนี้คือถั่วค่ะ ถั่ว เห็นไหม ถ้าใกล้ไปมันก็เบลอ ไม่แน่ใจว่าต้องปรับอะไรเพิ่มหรือเปล่า แม่บ้านก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยค่ะเราเล่นไปพร้อมกันนะคะ อย่าด่าแม่บ้านนะคะ ถ้ามันไม่ชัด อันนี้เป็นถั่วของอิตาลีอะค่ะ ที่เป็นแม่บ้านเคยถามเพื่อนๆไปว่าทางภาคใต้เขาจะเรียกถั่วดาบถั่วอีโต้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลือง แม่บ้านปลูกไว้เยอะเลย ถ้าเขาขึ้นมานี่กินไม่หวานไม่ไหวเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพุ่มแรก อันนี้คือพุ่มที่สองค่ะ นี่ค่ะ พุ่มที่สองแม่บ้านปลูกเล่นๆอย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> ปลูกตลกอะปลูกไปทั่วไม่ตัวเองน่ากลัวมาก <laughs> เห็นแค่ในกระจกก็รู้แล้วว่าน่ากลัว <laughs> แม่บ้านยังใส่ชุดนอนน้ำยังไม่ได้อาบเลยน้องสาวบอกว่าอย่าลืมถ่ายตัวเองด้วยนะ ถ่ายไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆกลัวแม่บ้าน อันนี้เป็นสีม่วง แม่บ้านคิดว่ากอนี้เป็นสีม่วงนะคะ ถ่ายปลูกไว้ทั่วค่ะ ปลูกเล่นนะคะ ก็มันเกิดจริงๆอะเห็นกุหลาบแม่บ้านไหม ตัดทิ้งแล้วก็ไม่ตาย สวยเนาะ จริงๆกล้องอันเนี้ยมันปรับเป็นภาพเบลอหน้าเบลอหลังอะพอมาเป็นวิดีโอแม่บ้านก็เลยยังไม่แน่ใจว่าต้องปรับอะไรเพิ่มไหม เพราะไม่เคยเล่นนะคะพ่อบ้านต้องถามพ่อบ้านดูนี่อีกกอหนึ่งกอเบ้อเร่อเลยค่ะ ถึงจะอยู่ตรงไหนเราก็สวยได้ใช่ไหมคะดูกุหลาบแม่บ้านดิ เห็นไหม <laughs> นี่ค่ะ นี่กอหนึ่งกอยังใหญ่เลยค่ะ สาเหตุที่แม่บ้านใช้กล้องตัวใหญ่นิคอนถ่ายนะคะแม่บ้านไม่ได้ อยากเล่นกล้องตัวนี้นะคะเพราะว่ากล้องตัวนี้มันเป็นกล้องของพ่อบ้านแล้วทีนี้ ปกติแม่บ้านจะใช้กล้องเล็กถ่ายกล้องเล็กแม่บ้านจะใช้กล้องเล็กนิคอนถ่ายแล้วก็ GoPro ถ่ายแล้วก็ใช้มือถือโน้ตไฟล์ถ่ายนะคะ แล้วกล้องเล็กแม่บ้านไม่ค่อยใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแม่บ้านส่วนมากแม่บ้านจะใช้มือถือถ่ายแล้วทีนี้มือถือของแม่บ้านมันมีปัญหา มัน ดึงภาพจากมือถือไปคอมพิวเตอร์ไม่ได้ค่ะ ก็แก้แล้วหลายอย่างโหลดโปรแกรมอะไรลงมาช่วยแล้ว เอาไปลองกับคอมพิวเตอร์หลายเครื่องแล้วมันก็ไม่ผ่านค่ะก็เปลี่ยนเคเบิลดูก็ไม่ผ่านก็เลยไปให้ร้านเขาดู ร้านที่เราซื้อมานะคะที่แม่บ้านมีประกันตัวโทรศัพท์ตัวนี้ไว้เขาก็เลยบอกว่า เขาจะส่งไปเมลเบิร์นค่ะ เดี๋ยว ขณะที่พูดเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูวิวทิวทัศน์ไปด้วยนะคะ เขาก็เลยส่งไปเมลเบิร์นเพื่อที่ จะส่งไปซ่อมที่เมลเบิร์นนะคะแล้วเขาบอกว่าอะไรตอนที่ส่งไปซ่อมที่เมลเบิร์นน่ะเขาก็จะส่งเครื่องใหม่มาให้แม่บ้านใช้แทน แต่เครื่องน่ะเขาจะส่งมาจากศูนย์ใหญ่ที่เมลเบิร์นก็คือต้องใช้เวลา3วัน ในกรณีที่ส่งเครื่องมาให้ใช้แทนคือเราซื้อประกันไว้นะคะ แม่บ้านก็เลย เดี๋ยวเอากลับมาก่อนแล้วกันเพราะว่าแม่บ้านยังมีอะไรที่แม่บ้านถ่ายไว้เป็น เอกสารสำคัญนะคะแม่บ้านอยากจะลบออกก่อน เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้รกมากเลยค่ะยังไม่ได้ว่าจะมาทำ มาดายหญ้าเอาถั่วมาเหน็บๆไว้ดันเกิดซะงั้นเนี่ย ปลูกเล่นๆหน้าเชดยังเกิดเลย ดูนี่ดิ เกิดง่ายจริงๆอะถั่วค่ะ แล้วก็มีอยู่นู่นด้วย เดี๋ยวพาไปดูอีกกอหนึ่ง เดี๋ยวเดินไป แวะต้นนี้ก่อน ต้นนี้ใกล้แก่แล้วค่ะ ใกล้จะได้กินละ แต่ก็ให้ดูเฉยๆนะคะ แม่บ้านไม่ชอบกิน แม่บ้านว่าเขาไม่ค่อยอร่อย มัลเบอรี่ค่ะ ลูกหม่อน แต่ต้นนี้จะเป็นลูกหม่อนสีขาวนะคะ เป็นหม่อนขาวค่ะ ไม่ใช่หม่อนดำ เดี๋ยวดึงให้ดู อุ้ย นะคะ เป็นหม่อนขาว ไม่ใช่หม่อนดำ นี่อีกกอหนึ่งอย่างงามเลย กอนี้อย่างงามเลยค่ะ ใครที่รอมะเขือพวงอยู่ ใกล้โตแล้วนะคะ อดใจรอหน่อยนะ เดี๋ยวแม่บ้านส่งข่าวนะคะ เห็นไหม ยิ่งฝนลงเดี๋ยวจะเริ่มโตแล้วค่ะ นี่เป็นลูกเล็กๆแล้วแม่บ้านให้ดู นี่ โอ้ย อยู่ไหนก็ไม่รู้ ใกล้ไป นี่ค่ะ โอ้ กล้องนี่มันฉลาดกว่าคนเนาะ สมาร์ทกว่าคนอะ เล่นไม่เป็นอะ เดี๋ยวต้องให้พ่อบ้านสอนค่ะ เพราะว่า วางไว้เฉยๆไม่ค่อยได้ใช้เสียดายของค่ะ เนี่ยค่ะ อากาศดีดีวันนี้ ใครที่รอ มะเขือพวงอยู่ อดใจรอนิดนึงนะ เดี๋ยวแม่บ้านส่งข่าวนะคะ ไปละค่ะ เข้าบ้านละ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ